พบกับเราช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม โอบโอบ โอบบุญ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 ฝนตกแฉะหมดแล้วตอนนี้ <laughs> วายฝนตกแฉะแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอบบุญมาแล้วมาแล้ว นี่โอบบุญกับคอกใหม่ของเขานะครับผม โอบเป็นจะไหน หนีเที่ยวได้บ่บดี <laughs> โอบ โอบเอ้ยหนีเที่ยวได้บ่บดี <laughs> ว้าหนีเที่ยวไม่ได้แล้วบักลา บักลา บักลานี้เที่ยวไม่ได้แล้ว เรามารีวิวคอกใหม่ของน้องโอบุญนะครับผม อันนี้เป็นคอกใหม่ของน้องโอบุญนะครับผมคอกใหม่ ทำใหม่เนาะแข็งแรงนะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับผม อันนี้ก็เป็นเสาเราใส่สามสามขั้นนะครับผม ใส่สามขั้นนะครับผม เสาใหญ่มากนะครับผมคานคานก็ใหญ่นะครับผม คานก็ใหญ่แล้วก็เสาใหญ่ทุกต้นเลยนะครับผม อ่าเราใช้อ่า น็อตเกลียวยาวนะครับผมน็อตเกลียวยาว อ่าใช้สว่านเจาะเจาะพอเจาะปั๊บแล้วก็ ยืดออกมาเราก็ทุบล็อกเลยนะครับผม อ่าทุบล็อกเลยรับรองแข็งแรงแน่นอนนะครับผม นี่แข็งแรงแน่นอนนะครับผมแข็งแรงเฮ้ยโอบเดินตามเลยโอบโอบรีวิวคอกหน่อยโอบเร็ว อ่ารีวิวหน่อยเร็วผมจะหนีเที่ยวยังไงครับ <laughs> ผมจะหนีเที่ยวยังไงครับดูโอ้โหดูจะหนีเที่ยวโชว์แล้วโอ้รีวิวเก่งยังไงโอบบุญ <laughs> โอ้ยติดพุงออกมาได้แล้วโอบติดพุงออกมาได้แล้วติดพุงออกมาได้แล้วรีวิวก่อนรีวิวก่อน อ่าติดพุงออกมาได้แล้วโอบโอ้โหเหมือนสั่นสะเทือนนี่ อ่าเหมือนสั่นแต่ว่าแข็งแรงมากแข็งแรงมากนะครับผมเพราะว่าไม้เรายังไม่แห้งเนาะอ่าเป็นไม้ยูคาต้นใหญ่อ่าเป็นไม้ยูคาสดต้นใหญ่ อ่าทุกต้นเลยนะครับผมทุกต้นเราจะเจาะแล้วก็ ตีฝั่งนู้นมานะครับผมรับรองไม่มีเหล็กเกาะน้องแน่นอนเพราะว่าอยู่ด้านนอกนะครับผม เหล็กไม่เกาะไม่ขูดน้องแน่นอนอยู่ด้านนอกนะครับผมเพราะว่า อ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านใน นะครับผม เนี่ยด้านในก็จะมิดอย่างนี้เลยนะครับผมไม่มีเสี้ยนตำ เนี่ยเหล็กก็จะมิดอย่างนี้เลย อ่าเหล็กก็จะมิดอย่างนี้เลยนะครับผมไม่มีเสี้ยนตำแน่นอน นี่เหล็กของเรามิดเลยนะครับผมไม่มีเสี้ยนตำแน่นอน อุ้ยมาแล้วอบอบตาเอตาเอ อุ้ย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 มาเร็ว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วเร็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 ว เร็ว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็ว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 โอ้โอ้ โอ้รีวิวคอกใหม่รีวิวคอกใหม่ อันนี้ฝั่งด้านนี้นะครับผมฝั่งด้านนี้ เดี๋ยวให้ดูไม้นะครับผม อ่า อ่า ฝั่งด้านนี้นะครับผมนี่สวยมากสวยมากนะครับผม สวยมากตรงนี้เราจะใช้เป็นเชือกยึดนะครับผมเพราะตรงนี้เราใส่ไม้ไม่ได้เนาะ ใส่ไม้ไม่ได้เป็นเหล็กนะครับผมเราจะใช้เชือกเชือกเชือกใหญ่ยึดเอา ยึดติดนี้เอานะครับผมยึดติดนี้เอา นี่หน้าหน้าประตูนะครับ ผมหน้าประตู สวยมากสวยมากแข็งแรง <laughs> อ่าแข็งแรงทนทานสวยมากเลยนะครับ ผมสวยมาก ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผมยาตองเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ผมขอให้ อ่ายาตองนะครับ ผม อ่าลำลำรวยๆนะครับ ผมเงินทองไหลมาเทมานะครับ ผมเฮงๆปังๆนะครับผม อ่าคอกชุดนี้นะครับ ผมคอกใหญ่ทนทานแข็งแรงนะครับ ผมก็ได้รับความเมตตาจากย่าตองนะครับ ผม ขอขอบพระคุณย่าตองเป็นอย่างสูงเลยครับ นี่แข็งแรงแข็งแรงทนทานนะครับ ผม ควานหมีนอนหลับสบายเลยทีนี้ <laughs> โอ้ไม่หนีเที่ยวแล้วใช่ไหมออกเลย เว้ยไม่หนีเที่ยวแล้วครับหน้าไปโดนอะไรมาครับแดงเลย หน้าไปโดนอะไรมาครับแดงเลย โอ้โห หน้าไปโดนอะไรมาครับแดงเลย อุ้ยเดินตามแล้วอุ้ยตาเอ๋ เฮ้ยตาเอ๋ หน้าไปโดนอะไรมาอุ้ยออกมาออกมาเร็ว ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาได้ไหม <laughs> ออกมาได้ไหมออกออกมาได้ไหมแล้วกูออกไม่ได้แล้วออกไม่ได้แล้วออก แต่ว่าช่องใหญ่มากช่องใหญ่มากเลย อ่าช่องใหญ่มากนะครับ ผมไม้ใหญ่ด้วยน้องไม่กล้าเดินตามเลยครับผม มุดออกมาไม่ได้นะครับผม <laughs> ติดพุงติดพุงนะครับไม่ติดพุงนะครับผม ติดพุงแล้วโอบติดพุงแล้วลูกหลาอุ้ยไปแล้วมุดแล้ว เดี๋ยวเอาของเล่นมาให้น้องเล่นนะครับ ผม เอาลูกบอลเอาอะไรเล่นเนาะสูงอย่างนี้ก็กระเด็นออกไม่ได้หรอกนะครับผม อ่ากระเด็นออกไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าคอกเราสูงมากนะครับ ผมดูสูงท่วมหัวเลย <laughs> อ่าสูงท่วมหัวเลยนะครับ <laughs> สูงมากสูงท่วมหัวมากนะครับผม นี่สวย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 เลยนะครับ ผมสวยเลย หน้าประตูก็สวยมากๆเลยนะครับ ผมฝั่งนี้ อ่าก็แข็งแรงนะครับดูแข็งแรงทนทานนะครับ ผม อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวน้องโอบุญด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย